สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์วันนี้ครับ โปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างหนาหูหนาตาเป็นพิเศษครับ ไล่ไปตั้งแต่เจลีกไทยพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงพรีเมียร์ลีกอังกฤษรอบดึกวันนี้เดี๋ยวเราจะหยิบยกมาฝากกัน ตัวเน้นตัววีชุดโครงการสวยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยลีกเจลีกบอลเอเชียเนี่ย เดี๋ยววางไว้ให้ในโน้ตกลุ่มอีกเช่นเคยครับ รับประกันว่าสดชื่นแน่นอน ส่วนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับเลสเตอร์ซิตี้ไปไม่ถึงฝั่งฝันครับ บุกไปพ่ายแพ้บริสตอลมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ไม่ชนะไม่ว่านี่มึงล่อไปถึงแพ้เลยบริสตอลไม่ชนะใครมาแปดนัดแล้วมาเก่งอะไรนัดนี้ ส่วนเจมี่วาร์ดี้ครับเป็นคนที่น่าจะผิดหวังที่สุดครับโอกาสเหน่งๆห้าครั้ง หลุดกรอบไปสี่ครับติดเซฟไปหนึ่งครับโอ้โหหัวจะปวดวาร์ดี้เอ้ยแก่แล้วก็ไปพักซะก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกหน้าช่องด้วย เมื่อวานคลิปก็เปิดคอมเมนต์ต่างๆนานาเก่งซะเหลือเกินครับวันนี้มาสวนผมหน่อยหนึ่งคู่ที่เราจะหยิบยกมาฝากกันครับวันนี้ให้มองไปที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเบรนท์ฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก่อนที่จะไปพูดถึงคู่นี้กันถึงแม้ว่าเลสเตอร์จะไปไม่ถึงฝั่งฝัน แต่สองตัวเน้นที่วางไว้ให้ในกลุ่มครอบครัวครับอย่างอดีไลเดตัวเน้นฟุตบอลออสครับก็สดชื่นกันไปแค่นั้นยังไม่พอครับรอบสองทุ่มครับมองไปที่เก้าสิบนาทีมิลวอลไม่แพ้จบหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสดชื่นทั้งสองตัวแบบนี้ยินดีกับสมาชิกในกลุ่มครอบครัวด้วยส่วนใครที่สนใจแนวทางที่มันมากกว่าหน้าช่องครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับส่วนแอปสีแดงแอปสีฟ้าจิ้มดูได้ในใต้คอมเมนต์ครับวันนี้มาดูผลงานของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่าครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำได้ดีกว่าครับเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านเองห้านัดหลังสุดของพวกเขานี่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับแบ่งเป็นเสมอหนึ่งแพ้มาถึงสี่นัดล่าสุดครับก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติครับเปิดบ้านเจอกับเบอร์ลี่แพ้เบอร์ลี่มาที่หนึ่งประตูต่อสองครับเหลือจะเชื่อเจอทีมหนีตกชั้นครับเบรนท์ฟอร์ดไปไม่เป็นส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสองนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันมาได้สองประตูต่อศูนย์และนัดล่าสุดในเกม เอฟ เอ ครับเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลคู่ปรับตลอดกาลมาได้ที่สามประตูต่อสองครับก็ถือว่าผลงานร้อนแรงต่อเนื่องวันนี้ครับตัวผู้เล่นตัวหลักๆกลับมาลงสนามแล้วและก็ฟอร์มดีกับทีมชาติซะด้วยทั้งฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นบรูโน่แฟร์นันด์คอบบี้ไมนูสกอตแม็กโทมิเนรวมไปถึงหน้าเป้าตัวเก่งอย่างลัดมุดฮอยลุนนั่นเองครับวันนี้ก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเองก็ต้องยอมรับเลยว่าตั้งแต่พวกเขาได้อีแวนโทนี่กลับมาลงสนามประสิทธิภาพในการทำประตูของพวกเขาเนี่ยดีขึ้นแต่เกมรับของพวกเขาไม่พัฒนาเลยเสียประตูทุกนัดครับวันนี้แฮนดิแคปต่างประเทศเปิดมาให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนดูดีกว่าที่ปอป่าตากลมครับถ้าย้อนไปดูสถิติ head to head การเจอกันสามนัดหลังสุดที่เจอกันครับเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละที่มักจะทำได้ดีกว่าเสมอไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้านครับวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรกันมากครับบอลกำลังมั่นใจแบบนี้ขอมองไปที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แล้วกันส่วนแนวทางเพิ่มเติมครับวันนี้ไทยลีกเจลีกเน้นๆเดี๋ยวคัดสรรมาให้สวยๆเดี๋ยววางไว้ให้ในโน้ตกลุ่มครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์เลยสมาชิกใหม่วันนี้เข้ากลุ่มฟรีรับเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์เดี๋ยวจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้เฮงๆรวยๆทุกท่านครับผมสวัสดีครับ